อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปแล่แค่จังหวัดกระบี่กันมั่งค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะก็ได้นำทัพลงพื้นที่บ้านทับแขกไปแก้ปัญหาในเรื่องของการจราจรทางขึ้นเข้าง่อนนาคจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็เส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติค่ะต้องบอกว่าที่นี่มีชื่อเสียงเป็นอันดับที่สองรองมาจากป่ายอดเข้าพนมเบญจาค่ะ นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการจราจรที่ถนนบ้านน่องทะเลหาดทับแขกตำบลน่องทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะซึ่งถนนสายนี้นะคะเป็นถนนซ่องช่องจราจรค่ะอยู่ในความดูแลของสำนักงานแขวงทางหลวงชนบทจังหวัดกระบี่เป็นเส้นทางที่จะขึ้นไปยังจุดชมวิวเข้าง่อนนาคแล้วก็เส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติอุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธารามู่เกาะพีพีแล้วก็เป็นที่ตั้งของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่พอพอซี่ทับแค่ค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติซึ่งตอนนี้ค่ะสภาพถนนดังกล่าวเนี่ยปัจจุบันนี้มีทางรถยนต์รถเครื่องจอดอยู่เต็มซ่องข้างทางทำให้การจราจรไม่สะดวกเนี่ยแหละแน่จริงกันเลยนะ
อืม
การลงพื้นที่ก็เพื่อที่จะไปติดตามปัญหาของผู้ว่าค่ะที่ก่อนหน้านี้ก็ทำให้ได้รับทราบว่า รถที่จอดซ่องข้างทางส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นรถนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะจึงได้นัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางอบต.น่องทะเลป่าไม้แขวงทางหลวงชนบทแล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมในละแวกนั้นมารวมกันห้ารือห้าแนวทางในการแก้ปัญหาค่ะ
ครับโดยในเบื้องต้นเนี่ยได้ข้อสรุปนะครับในการบูรณาการรวมกันระหว่างภาครัฐและเอกชนเป็นการรวมทุนกันปรับปรุงลานจอดรถโดยขยายไล่ทางออกไปกว้าง สามถึงสี่ เมตรระยะทางสี่ร้อยเมตรนะครับวางท่อระบายน้ำและก็เทพื้นคอนกรีตคาดว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้การจราจรในละแวกดังกล่าวคล่องตัวขึ้นเนื่องจากในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมเดินทางขึ้นเขาหอนนาคเพื่อไปจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาจนทำให้จังหวัดกระบี่มีชื่อในด้านของแหล่งท่องเที่ยวแบบเดินป่าเส้นทางธรรมชาติรองรับการเดินป่ายอดเข้าพนมเบญจาครับโอ
นอพอจ้อดซ่องข้างทางซึ่งรถมันส่วนกันไม่ได้
เต็มเต็มจริงๆเลยนะครับอ่าแสดงว่านักท่องเที่ยวสนใจต้องช่วยจริงเข้าห่อนหนักนะครับน้องยิงออม
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ